ออนซอนโซล่าเซลล์สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคนทุกๆท่าน สวัสดี FC ทุกๆช่องทางทั่วโลกนะครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อลุงแม่ป้าพ่ออาวแม่อานะครับ สวัสดี อีพ่ออีแม่นะครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งนะครับ พามาเบิ่งแผง 255 วัตต์นะครับ ในรายการนะครับ ที่สิมาเว้านะครับ มารีวิวประวัติ มารีวิวหน้าแผงให้เบิ่งนะครับเนาะ ว่าเป็นแนวใดซ่าง คือจั่งแผง <laughs> มีทั้งฮอดปลวกเลยครับพุ้น นี่ประวัติของแผงก็สิมีมาก็คือว่าเป็นฟาร์มร้างนะครับเนาะ เป็นฟาร์มร้าง ซึ่งยังไม่เคยออนระบบนะครับ ยังบ่ได้จ่ายไฟนะครับ ยังบ่ได้ผลิตไฟนะครับ แค่วางแผงไว้ในฟาร์มแล้วก็บ่ผ่านนะครับเนาะ บ่ผ่านในที่นี้คือเรื่องที่ดินนะครับ บ่ผ่าน ตรวจสอบแล้วก็คือบ่ผ่านก็เลยนะครับ เป็นฟาร์มร้าง เป็นฟาร์มร้างแล้วมันดีจั่งใดนะครับ ดีแบบใดต่อเฮาที่ซื้อไปใช้ต่อนะครับ เพราะมันเกิดฟาร์มร้างนะครับ ฟาร์มมันร้างแล้วมันบ่เกิด มันบ่มีการเซอร์วิสนะครับ บ่มีการตัดหญ้า บ่มีการดูแลนะครับ พี่น้อง บ่มีการดูแล ก็สิเฮ็ดให้รกนะครับ เอ้า รกแล้วมันสิดีแนวใด มันก็ดีคือว่ามันรกแล้วมันหญ้าเครือนะครับ ต้นไม้ขึ้นปกคลุมนะครับ ขึ้นปกคลุมพุ้นนะครับ ฮอยปลวก เห็นบ่ครับ ใบหญ้าใบไม้ก็ทับก็ปิดแผงเฮาไว้นะครับ แผงก็สิคือว่าบ่ถืกแดดนะครับ พอบ่ถืกแดดแล้วก็กว่าสิมาฮอดเฮาก็คือเหมือนถืกรักษาไว้นะครับ โดยใบไม้ใบหญ้านั่นแหละครับผม นี่ครับ แล้วนะครับ ผมสิเว้าอยู่เสมอนะครับ ว่าแผงที่เราได้จากฟาร์มนะครับ แผงที่เราได้จากฟาร์มนี่ เป็นแผงคุณภาพนะครับ เป็นแผงที่ได้มาตรฐานนะครับ จั่งสิได้เข้าไปอยู่ใน ไปผลิตไฟ ไปเฮ็ดอิหยังที่อยู่ในส่วนของบริษัทนั้นๆ เนาะครับเนาะ ถ้าแต่ก่อนเนาะครับ เราอาจจะต้องมีเงิน 3 4 5 พัน เราจั่งสิซื้อแผง 255 วัตต์นี้ได้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เฮาได้มาใช้ในราคา 1,450 บาทนะครับพี่น้อง 1,450 บาท บักอย่างดีนะครับเนาะ นี่ ผู้อื่นคือขายถูกแต่ซ่าง ผมกล้าเว้าเลยครับ ต้นทุนนะครับ มาบ่ส่ำกันนะครับ อันของเพิ่นถูกก็ไปซื้อนำเพิ่น แล้วก็สภาพแผงบ่ส่ำกันเนาะครับเนาะ สภาพแผงบ่คือกันแน่นอนเนาะครับเนาะ ผมก็ขายถูกได้ คันผมได้มาแบบนั้นเนาะครับ ผมก็ขายราคานั่นล่ะ ราคาแบบที่เห็นเฮาไปเห็นมานั่นล่ะครับ ราคาที่ว่าโอ้ราคาเท่านั้นเท่านี้นะครับก็ ผมก็ขายได้คือกันนะครับคันผมได้ตัวนั้นมาผมก็ขายราคานั้นแหละครับ ผมได้ตัวนี้มานะครับแผงมันสวยนะครับสวยจั่งใดคือจั่ง นี่ครับปวกขึ้นเด้เดี๋ยวผมสิล้างให้เบิ่งครับพี่น้อง การล้างนะครับวิธีล้างวิธีดูแลนะครับ แล้วก็วิธีเลือกแผงนะครับการดู นี่เป็นทองเหลืองนะครับเป็นแปรงทองเหลืองผมสิเข้าซอกแบบนี้ไป น้ำซอกน้ำหลืบผมสิเอาออกนะครับ ทั้งสองด้านนะครับผมสิล้างทั้งสองด้าน นี่ เอาขี้เหี้ยขี้ฝุ่นขี้ดินขี้นี่ออกจากซอกหลืบครับพี่น้องนี่ บ่ต้องย้านแผงเป็นหน้าเป็นห้อยนะครับซึ่งเป็นกระจกนะครับ หน้าแผงนี่สิเป็นกระจก เคลือบแผ่นเซลล์ไว้อยู่นะครับติดทับแผ่นเซลล์ไว้อยู่ ล้างครับผมใส่เครื่องแรงดันนะครับล้าง โอ้คือมีจรวดเนาะบัดนี้ วิธีเลือกแผงนะครับบัดนี้ นี่สกอตไบรท์นะครับอยู่กับมือผมนี่ เป็นสกอตไบรท์ ถูเข้าไปครับ นี่คือหลังจากที่ล้างนะครับสีดน้ำไหลออกแล้วนะครับพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับเนาะ นี่ เบิ่งบัดบาเบิ่งความสวยใสเนาะครับ เบิ่งแผงเนาะครับ เบิ่งที่แผ่นเซลล์นะครับดูที่แผ่นเซลล์นะครับเบิ่งที่บัดบานะครับ อย่าไปเบิ่งเฟรมเบิ่งขอบนะครับเนาะพวกนี้คือว่าประโยชน์ของเขาบ่ได้ผลิตไฟนะครับ ประโยชน์ของเขาคือ การประคองนะครับประคอง ชุดนี้นะครับ ชุดแผ่นเซลล์ชุดกระจกนี่นะครับ ไว้ให้อยู่เป็นรูปเป็นทรงนะครับบ่บิดเบี้ยวนะครับเพื่อการติดตั้งเพื่ออย่างหลายๆอย่างนะครับเนาะส่วนแผ่น เซลล์นี่คือค่ะ นี่ที่ผลิตไฟเฮาเบิ่งคันเบิ่งขอบเนาะครับเบิ่งแผ่นเฟรมมันบ่งามดอกครับ แต่ว่ามันบ่ได้เกิดประโยชน์หยังต่อเฮาโดยตรงนะครับที่โดยตรงที่เฮาใช้งานคือ แผ่นเซลล์ โอ้ยครับงามหลาย นี่ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องซอยกันเบิ่งเนาะครับเนาะซอยกันเบิ่งเปรียบเทียบกับราคานะครับกับความสวยของแผงเนาะครับเนาะ อันนี้ถืกน้ำก็สิงามเวอร์โพดเนาะครับเนาะเบิ่งยามแห้งเนาะครับไปฮอดมือพี่น้องก็สิงามส่ำใดเนาะครับเนาะคือบ่เอาแผงถูกแบบที่ว่ามาเบิ่งแหน่ช่างผมก็เคยเอามาเนาะครับเนาะ ถูกก็ตามถูกเนาะครับถูกก็ตามถูก ตามราคาเนาะครับคุณภาพผมบอกเลยเนาะครับเนาะตามต้นทุนเฮาหลักร้อยผมก็เคยเอามาขายเนาะครับขายได้บักดี โดยความที่บ่ ลูกค้าก็ บ่เข้าใจเนาะครับเนาะลูกค้าก็บ่เข้าใจก็ซื้อครับซื้อหลายๆซื้อไปหลายๆแล้วก็ว่าแผงเป็น ไฟบ่จั่งซั้นจั่งซี้บอกไว้แล้วนะครับว่าแผงไม่สวยนะครับแผงบ่สวยก็คือแผงบ่สวยผมสิบอกไว้แบบนั้นหน้าไม่สวยจั่งซั้นจั่งซี้พอใช้ใช้ได้นะครับผมสิบอกแบบนั้นถ้าแบบเนี้ยใช้ดีนะครับผมก็สิบอกว่าใช้ดีใช้ได้อีหลีเนาะครับเนาะนี่ไฟออกมาเต็มๆเนาะครับเนาะถ้าแบบนั้นก็นั่นแหละครับพันเงินหลักพันนะครับกับเงินหลักร้อยมันก็สันสิมีของแท้ของปลอมมาขายนะครับเนาะเป็นแบบนั้น นะครับเปรียบเทียบกันนะครับ บางคนก็ว่าผมเคยเอาไปแล้ว จังสันจังซี่นะครับ มันคนละชุดนะครับอย่ามาเว้าใส่กันนะครับอย่ามาเว้าเปรียบเทียบกันมันเปรียบเทียบกันบ่ได้นะครับเนาะคันซั่นผมก็ขายแผงนี่หลักร้อยเท่านั้นล่ะอีหลีนะครับแต่ว่าผมได้มามันแพงผมก็ขายตามแพงคุณภาพมัน แบบนี้ผมก็ขายแบบนี้นะครับเนาะคุณภาพมันต่ำกว่านี้ผมก็ขายถูกลงไปนะครับ แผงที่ผู้เห็นคือกัน เห็นหม่องอื่นคือกันราคาต่ำกว่านี้ผมมั่นใจเลยเนาะครับเนาะว่า บ่เป็นแบบนี้แล้วก็เป็นคนยี่ห้อและยี่ห้อ นะครับในแผงทอๆกันแบบนี้นะครับ ในแผงวัตต์ส่ำกันแบบนี้นะครับ บ่แม่นผมหัดขายเนาะครับเนาะผมก็ขายมาโดนแล้วนะครับพี่น้องขายมาหลายๆนะครับเนาะ บ่แม่นสิเป็นหมื่นแผงแล้วบ่ครับ บ่แม่นสิ ซื้อมาขายนี่บ่แม่นเอาไปเฮ็ดฟาร์มได้พู้นล่ะบ่ครับ นะครับบ่แม่นเด็กน้อยครับมาหัดขายใหม่นะครับเนาะเว้าคำใดคำนั้นนะครับ สุดท้ายนะครับขอจงได้รับคำขอบคุณจากผมนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เมตตานะครับ ที่อุปถัมภ์ น้องนุ่งลูกหลานนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ดีนะครับ ให้ลูกให้หลานซื้อไปให้ลูกให้หลานลูกหลานซื้อให้พ่อให้แม่นะครับเนาะให้เอาไปเฮ็ด เป็นชุดนอนนาแหน่ก็ดีเป็นปั๊มน้ำเป็นชุดปั๊มน้ำก็ดีนะครับสุดท้ายนะครับ ก็บ่ลืมขอบคุณนะครับ ขอบคุณอีหลีขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ คุณนะครับตั้งแต่ออเดอร์แรกจนออเดอร์ที่กำลังสิซื้อ กำลังตัดสินใจแล้วก็ทุกๆคนทุกๆท่านที่กำลัง ชมคลิปนี้อยู่นะครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ